สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ร่วมพิมพ์ครับกับช่องขับรถดีๆครับวันนี้ต้องบอกมาอยู่ในบรรยากาศหลายๆคนอาจจะเรียกว่าทริปทดสอบถึงญี่ปุ่นเลยเหรอทุกคนเห็นบรรยากาศตรงนี้ครับหน้าสถานี JR ด้วยแต่เดี๋ยวว่าต้องดูให้ดีนะสถานี JR นี่เขาเขียนอยู่บางแสนโทชินอ๋อบางแสนนะฮะนี่คือบางแสนโทชินครับเขาเรียกว่าย่านที่จำลองสถานที่แบบสไตล์ญี่ปุ่นหรือ Japantown ฮะอยู่ที่บางแสนหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาให้ลองแวะมาวันเสาร์ที่ไหนว่างเนี่ยมาบางแสนโทชินเนี่ยมาแวะดูบรรยากาศมีร้านขายน้ำขายขนมเนี่ยผมนั่งแอบนั่งดูเขาทำขนมอยู่ฮะมี soft serve ไอติมนะแล้วมีเป็นอิซากายะด้วยน่าสนใจบรรยากาศเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยเสียนิดเดียวมันไม่เย็นเหมือนญี่ปุ่น <laughs> ต้องใช้คำนี้ไม่เย็นเหมือนญี่ปุ่นนะวันนี้ก็บอกเป็นบรรยากาศใหม่ๆครับกับทริปทดสอบรถ Mitsubishi วันนี้พามาดูบรรยากาศบวกกับรถที่ถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นคันหนึ่งเลยแหละที่ถือกำเนิดในเมืองไทยเพราะเจ้า Mitsubishi Xpander ในคันนี้เนี่ยเครื่อง HEV ใหม่เนี่ยเขาเป็น Xpander ที่ประกอบที่โรงงานที่แหลมฉบังนี่เองใกล้ๆเนี่ยครับที่เมืองไทยคันนี้ต้องบอกว่าหน้าตาไม่ต้องพูดอะไรมากมีความเปลี่ยนแปลงผมเอาแบบ recap สั้นๆแบบกระชับกระชับแล้วกันเพราะวันนี้จะเป็นทริปที่จะพาคุณผู้ชมลองทดสอบกันมากกว่าเจ้า Mitsubishi Xpander HEV เนี่ยจะมีสมรรถนะอย่างไรบ้างราคาค่าตัว 912,000 ในรุ่น Xpander และจริงๆเขามี Xpander Cross ด้วยแต่วันนี้พาหนะคู่ใจเราเป็น Xpander HEV เวอร์ชันปกติไม่ใช่ Cross นะต้องบอกว่า Xpander ใหม่เนี่ยทั้งในรุ่นธรรมดาและรุ่น Cross เนี่ยในกลุ่ม HEV ทั้งหมดเนี่ยความแตกต่างจะอยู่ในเรื่องของเรียกว่าชุดแต่งรอบคันมากกว่าเวลาเล็งให้เล็งชุดแต่งสังเกตง่ายๆครับมองมาปุ๊บ ลายล้อแม็กไม่เหมือนกัน17เหมือนกันแต่ลายไม่เหมือนกันไล่ขึ้นไปข้างบนหลังคา ไม่มีตัว roof bar ที่เป็น ชุดราวยึดของข้างบนเนี่ยถ้าตัวเวอร์ชั่นตัวธรรมดาไม่มีแต่ถ้า Cross จะมีนะต้องบอกอย่างนั้นหน้าตาก็จะเห็นว่ามีความบ่งบอกความ HEV ก็คือกระจังหน้าจะสไตล์ใหม่เรียบเรียบดุขรึมขึ้นมีสัญลักษณ์ HEV แถบสีฟ้าเนี่ยบ่งบอกความพิเศษของเจ้า HEV ในเวอร์ชันนี้ และในครั้งนี้คุณจะได้ไฟชุด LED ทั้งเซ็ต Daytime Running Light ไฟสูงไฟต่ำเป็นไฟ LED หมดแล้วนะเรียกว่าหน้าตาดูเฉี่ยวดูสวยมากขึ้นวันนี้เราจะพามาลองสมรรถนะครับสำคัญคือในรุ่นนี้อย่างที่บอกแล้วเป็น HEV ก็คือเวอร์ชั่นเครื่องยนต์ไฮบริด เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่หมดเลยใช้คำนี้ดีกว่าระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์คือใหม่หมดเครื่องยนต์95แรงม้ากับแรงบิดประมาณ100 130 นิวตันของตัวเครื่องใหม่ 1.6 ลิตรเน้นนะเพราะเครื่องตัวนี้ไม่ใช่ 1.5 แบบตัวเดิม เครื่องปรับใหม่เป็นเครื่อง 1.6 ลิตร MIVEC ทำงานทำหน้าที่เป็นต้นกำลังในช่วงความเร็วกลางและสูงอะไรพวกนี้เพราะอะไร เดี๋ยวตอนลองขับผมจะอธิบายขยายความอีกนิดนึง และก็มอเตอร์กำลังเยอะ มอเตอร์ 116 แรงม้า แรงบิด 255 นิวตัน ไม่ธรรมดานะ กับมอเตอร์ ส่งกำลังลงล้อคู่หน้า เครื่องยนต์จะทำงานเป็นต้นกำลังในเรื่องของการสร้างไฟฟ้าให้มอเตอร์ เพราะว่าในช่วงรอบต้นเขาจะใช้มอเตอร์เป็นตัวต้นกำลัง เรียกว่าต้นยันปลายแหละ แต่จะเน้นหนักที่ต้นถึงกลาง มอเตอร์จะเป็นต้นหลัก ส่วนเครื่องจะทำงานในช่วงกลางถึงปลาย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้ใช้ชุดเกียร์แบบเป็น single gear เหมือนพวกกลุ่มรถไฟฟ้า EV ฮะ single gear เครื่องยนต์ถูกเซตรอบไว้ว่าให้ตอบสนองในช่วงรอบทำงาน ช่วงกลางและปลาย เครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อน แต่ช่วงต้นเครื่องยนต์ทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นครับ ในการออกตัวในเมืองความเร็วต่ำรวมถึงการถอยหลังเนี่ยต้นกำลังคือมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรในการขับทริปทดสอบกรุงเทพมาถึงบางแสน เดี๋ยวจะต้องขับจากบางแสนกลับกรุงเทพอีกแต่ก็มีเส้นทางหลาย ๆ ช่วงเนี่ยให้ได้ลองในวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วหน้ารถรอบรถเนี่ยคงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปเดิมมาให้ดูในคลิปเดิมแล้วกันนะฮะก่อนจะไปลองขับอยากดูเรื่องของเบาะภายในมากกว่าเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงว่าเขามีความสบายแล้วมีการปรับปรุงอะไรบ้างในเรื่องของห้องโดยสารบ้างนี่ด้านนอกไปแล้ว ดูด้านในดีกว่าครับไปครับ มาดูภายในห้องโดยสารอยากจะให้ดูคือ หลายๆเรื่องเธอเรียกว่าได้รับความสุขสบายเพิ่มมากขึ้นห้องโดยสารกว้างขวาง ต้องบอกว่า Xpander ตั้งแต่ปี 2018 นะ เปิดตัวมาในตัวแรกจนมาถึงเนี่ยครับเจ้า Xpander HEV เนี่ย เขาเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงการอัปเกรดหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่คงเดิมก็คือความสะดวกสบายในห้องโดยสาร เนี่ยดูครับดูผมนั่ง นี่เบาะหลังเขาเอนได้ด้วยนะ ปรับระดับได้เนี่ยมีเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเลื่อนได้ด้วยเนี่ยเลื่อนระยะได้ แล้วก็พนักพิงก็ปรับเอนได้เนี่ยปรับตั้งแนวตั้ง ถ้าเรานั่งแนวตั้งนี้ ถามว่าทำไมต้องคำนึงถึงว่าเขาปรับระดับเลื่อนระดับขยับตำแหน่งได้เพราะอะไร เวลาถ้าท่านต้องการนั่งครบ7ที่นั่ง เพราะเจ้า Xpander HEV เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ MPV แบบ7ที่นั่งที่ตอบโจทย์เนี่ยคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านเนี่ย สบายๆการพาครอบครัวใหญ่ๆไปเที่ยวได้เนี่ยทั้งในเมืองนอกเมืองไปเที่ยวต่างจังหวัดได้เนี่ยห้องโดยสารเลยให้ความสำคัญ เรื่องความสบายนะเบาะปรับได้ เอนได้อยากเอนหน่อยก็เนี่ยปรับนิดนึงแต่เป็น manual นะ เอนนิดนึง เราจะเห็นระยะที่มีนะสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับมีที่เก็บของใส่โทรศัพท์มีช่องต่อ USB Type C Type A มีให้2ตำแหน่งตรงนี้เรื่องสำคัญอยู่เมืองไทยอากาศร้อนวันนี้เนี่ยรถทดสอบที่มาทั้งหมดเนี่ยของ Mitsubishi เนี่ยเป็นรถใหม่เอี่ยมเลยเขาเบิกรถเจ้า Xpander ใหม่เอี่ยมเลยทดสอบกันสดๆร้อนๆรถเพิ่งเสร็จจากเตาใช้คำนี้ดีกว่าเสร็จจากโรงงาน ฟิล์มยังไม่มีเลยครับ Mitsubishi Xpander ที่มาทั้งหมดเนี่ย HEV ทั้งหมดไม่มีฟิล์มเลยคันไหนทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Cross version ไม่มีฟิล์มฉะนั้นวันนี้เราพิสูจน์กลางเขาเรียกเกือบจะกลางเดือนเมษาแล้วเนี่ย เมื่อวานเพิ่งเป็นวันพระอาทิตย์ตรงหัวที่สุดที่เขาบอกเลย แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยงคำนี้ดีกว่าสิ่งสำคัญเมื่อกระจกใสระบบปรับอากาศเป็นอย่างไรระบบปรับอากาศครับแยกหน้าหลัง ข้อมูลมาเลยชัดๆว่าตั้งแต่ปี 2018 ที่ Mitsubishi Xpander เปิดตัวตัวแรกเวอร์ชันแรกเลยจนมาถึงเจ้าเวอร์ชัน Xpander HEV เนี่ยให้ระบบแอร์ที่แยกหน้าหลังนะ ตู้หน้าและนี่ตู้หลังปรับ speed ลมได้ครับ1 2 3 4 4 ระดับเนี่ยลมแรงเลย4ช่องไม่ใช่ช่องพัดลมนะเขาเป็นตู้แอร์ฉะนั้นหมายความว่า ตู้แอร์ตรงนี้ส่งลมเย็นเนี่ยถึงตำแหน่งทั้งเบาะแถวที่2และแถวที่3ชอบไฮไลท์นี้อ่ะสมมุติว่าเรานั่งแบบสบายๆนั่งสบายๆ เลื่อนสบายๆเนี่ย เบาะตรงกลางเนี่ยครับคุณสามารถพับเป็นที่วางแก้วได้นะหลายคนบอกอ่ะแล้วมีขวดน้ำมีแก้ว ถ้าข้างๆไม่ถนัดอยากวางแก้วตรงนี้ ขวดน้ำก็วางได้ นี่หนึ่งในความสุขสบายเลยครับภายในเบาะนั่งหนัง สีดำตัดด้วยด้ายสีเทาก็ถือว่า ให้ความสปอร์ตให้ความเรียบหรูดูดีและเลอะยากผมชอบสีดำเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยอย่างเราอยู่เนี่ยจะเห็นว่าด้วยความที่เป็นไฮบริดเนี่ย เราจะได้ยินเสียงเครื่องติดบ้างบางทีแต่นานๆทีเขาบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยที่ติดปั่นไฟถ้าคุณมีไฟเต็มๆเนี่ยไฟแบบปริมาณใกล้ๆ 100% เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเดินระบบแอร์เนี่ยเหมือนคล้ายๆรถ EV เลยคือเดินแอร์อย่างเดียวเนี่ยโดยที่เครื่องไม่ติดเนี่ย เกือบ30 นาทีทำได้นะแต่ต้องไฟเต็มนะแต่นะวันนี้ที่เรามานะครับปริมาณไฟมีอยู่แค่ขีด2ขีดแล้วมันก็เลยจะมีเสียงเครื่องติดซึ่งก็เฉลี่ยก็กว่า5 นาทีอะกว่าจะติดนี่คือในกรณีแบตน้อยนะต้องบอกงั้นเพราะเครื่องก็ต้องปั่นไฟขึ้นมาเพื่อให้ระบบปรับอากาศทำงานเพราะว่าในเวลาเราจอดในระบบเครื่องก็จะตัดเนี่ยเงียบแล้วเครื่องปั่นไฟเสร็จปุ๊บแป๊บนึงเขาก็จะดับในตามสไตล์ของรถไฮบริดเนี่ยข้อดีชอบในเมืองก็เรียกว่าได้ความเย็นสบายแล้วก็รักโลกระดับหนึ่งต้องบอกงั้นอ่ะหลายคนบอกแล้วข้างหลังไงดูข้างหลังนิดนึงดูตรงนี้นะรอเดี๋ยวผมเปิดพับให้ดู อย่าลืมเก็บนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพับเบาะ เบาะเป็นพับ60-40เวลาเราต้องการเนี่ยครับเราสามารถพับเนี่ย ฮะ เด้งมาเนี่ยเด้งมาปุ๊บตรงนี้มันจะยกขึ้นได้เลย ยกขึ้นได้เลยทำไงให้เราเข้าก้าวเข้า ตำแหน่งนี้ฮะก้าวเข้ามานั่งด้านหลังได้สบายก็ถือว่าอ๋อถ้าจะมานั่งหลังเขาเป็นหมอนพิงแบบเก็บฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะนั่งให้สบายคุณต้อง เอาตัว นั่งพิงสากขึ้นมันจะได้ไม่ดันหลังเพราะว่าหมอนพิงเขาจะเก็บเอาไว้เพื่อทัศนวิสัยตรงนั้น นะนั่งมุมนี้ ก็โอเคนะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าดูเทียบนะนี่ผมเทียบเบาะด้านขวา เราจะเห็นว่าถ้าผมอย่างผมอะ177อะ อาจจะพอดีนิดนึง headroom ก็จะพอดีไหล่ผมก็จะเริ่มรู้สึกนิดนึงแต่ legroom ก็ต้องเลื่อนเบาะขึ้นหน้าถ้าจะเรียกว่าให้สะดวกสบายแต่ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆโอเคอันนี้ตอบโจทย์ได้แต่สิ่งสำคัญที่ชอบคือ แอร์แถวที่2ที่อยู่หลังเพดานหลังคามันเป่ามาถึง ช่วยลดความร้อนนะให้ความสบายได้ดีครับต้องบอกอันนี้คือภายในห้องโดยสาร ตอน2และ3พามาดู safety ครบนะเข็มขัดนิรภัยครบทุกตำแหน่ง7ที่นั่งเข็มขัดนิรภัย3จุดทั้งหมดมีให้ครบเรื่องในเรื่องความปลอดภัย safety มิตซูบิชิใส่มาเต็มสำหรับเจ้า Xpander ทั้ง Xpander ธรรมดา Xpander Cross HEV เนี่ยฟังก์ชันความปลอดภัยมาเต็มอ่ะเราไปลองสมรรถนะกันดีกว่าวันนี้ไฮไลท์สำคัญรถผมพูดคร่าวๆในสิ่งที่ยังไม่ได้บอกหรือย้ำเตือนนิดหน่อยถึงความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวใส่คลิปด้านล่างดูคลิปเดิมที่เราทดสอบก่อนวันเปิดตัวดูนั้นเพิ่มเติมนะครับอ่ะ ไปลองขับครับ มาถึงช่วงลองขับแล้วครับช่วงไฮไลท์สำคัญต้องบอกงี้เพราะว่าเมื่อกี้เราพาดูภายนอกเล็กน้อยเล็กน้อยแล้วก็ห้องโดยสารตอนหลังเยอะหน่อยแต่ส่วนถ้าท่านอยากจะดูรายละเอียดความแตกต่างรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้ในคลิปข้างล่างนะเป็นลิงก์ไปที่คลิปที่แล้วที่เราพาดูรถแล้วก็ได้ไปลองก่อนที่จะเปิดตัวมาครั้งหนึ่งนะวันนี้ ใครแล้วลองในสนามตอนก่อนเปิดตัวแต่วันนี้ลองบนถนนวิ่งงานใช้งานปกติครับของการเดินทางทริปทดสอบ one day trip ที่มาจากกรุงเทพมหานครมาที่ศรีราชาบางแสนแล้วก็เดี๋ยวก็กลับกรุงเทพเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เราเดินทางมาเนี่ยก็ทำให้เห็นหลายๆอย่างพอดีวันนี้มีเพื่อนสื่อมวลชนมาหลายท่านผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาสลับขับส่วนใหญ่ในช่วงต้นก็จะเป็นการนั่งซะมากกว่าซึ่งก็ได้ feeling สองแบบต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากเรามาหลายท่านเนี่ยในรถผมเนี่ยมีผู้โดยสารรวมคนขับทั้งหมดเนี่ย4ท่าน4ท่านผมประจำตำแหน่งนั่งหลังมาแล้วลองทดสอบมุมนานๆทีนะนอกจากขับแล้วได้ลองมุมคนนั่ง บวกเรียกว่ามุมคนนอนด้วยก็ว่างั้นดีกว่า <laughs> ต้องบอกว่า feeling ของตำแหน่งเบาะหลังเนี่ย นั่งสบายต้องบอกงี้ช่วงล่างใหม่เนี่ยในมุมของคนนั่งอะนะต้องบอกว่าเขาเซตมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นการ set up ที่ชอบให้คนนั่งแถวหลังเนี่ย ชอบอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า มันจะออกนุ่มๆนุ่มๆลองเดินทางเพื่อนสื่อมวลชนผมขับมันเนี่ยในความเร็วเดินทางเนี่ยในตามกฎหมายกำหนด 120 ของการวิ่งบนมอเตอร์เวย์มาเนี่ยต้องบอกว่ามอเตอร์เวย์ถนนมันจะมีลอนช่วงที่ผ่าน คอสะพานเนี่ยค่อนข้างเยอะช่วงความเร็ว100 120 ถือว่าช่วงล่างค่อนข้างนิ่ม ให้อาการของรถเนี่ย soft ได้ดีแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าคอสะพานบางอันชันๆหน่อยก็จะมีโดดๆบ้างนิดนึงแต่ถามว่าในการที่มันลงมาแต่ละช่วงเนี่ย นุ่มดีนุ่มดีใช้คำนี้ว่าเขาเซ็ตช่วงล่างค่อนข้างนุ่มอันนี้ในมุมคนนั่งทำให้ความสบายคนนั่งอ่ะ พักผ่อนได้เต็มที่ต้องบอกอย่างนั้นยิ่งโดยเฉพาะยิ่งความเร็วถ้าลดลงมาเรื่อยๆถ้าอยู่สักประมาณ100เนี่ยจะยิ่งรู้สึกผ่อนคลายมากสำหรับเบาะหลัง feeling ของคนขับล่ะคนขับรู้ไงเนี่ยผมกำลังเดินทางที่ความเร็วประมาณ80เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงความเร็วอย่างเงี้ย ถือว่าความสะดวกสบายเน้นทำงานใช้งานตรงนี้ได้ดีสังเกตว่ามันรู้สึกอะ ก็เรียกว่า ขับใช้งานเรื่อยๆดีนะนุ่มดีพวงมาลัยก็เบาดีต้องบอกงี้เพราะว่าในจากที่ผมลองเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยค่อนข้างเซตมาให้เหมาะกับเป็นรถเมือง พอเวลาไต่ความเร็วขึ้นมาสูงก็อาจจะรู้สึกเบานิดนึงแต่ ก็ถือว่ายังให้ความมั่นใจอยู่นะไม่ได้หมายความว่าเบาแล้วไม่คมความคมยังเหมือนเดิมเพียงแต่น้ำหนักอ่ะ จะรู้สึกว่าเขาเซ็ตค่อนข้างเบาหน่อย แต่ผมว่าก็ถูกใจหลายๆท่านแหละเดี๋ยวนี้ ใช้งานในเมืองเราไม่ได้ใช้เน้นในความเร็วต้องบอกแยก ประเภทของรถก่อนด้วยความที่รถเป็นรถในสไตล์ที่เป็นรถ MPV รถครอบครัวครับ คือบุคลิก character เขาก็จะเหมาะกับเนี่ยการมารับลูกเนี่ยขับผ่านโรงเรียนรับลูกอะไรอย่างเงี้ย มีเด็กนั่งเราคงไม่ได้ไปเน้นความเร็วฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ให้มาในเรื่องของเขาเรียกความนุ่มนวลความเบาสบายการหมุนพวงมาลัยแบบคล่องตัวในเวลาจอดในที่แคบๆเนี่ยพวงมาลัยเบาๆได้เปรียบกว่าต้องบอกอย่างนั้นนั่นก็สิ่งหนึ่งเลยแล้วก็ช่วงล่างเซตมาก็เน้นนุ่มนวลสบายๆรวมไปถึงระบบเบรกเนี่ยผมลองกดน้ำหนักเบรก เบรกก็เรียกว่าดูดดีนะนุ่มนวลใช้น้ำหนักที่กำลังพอเหมาะไม่เยอะเกินไปโดยเฉพาะในรุ่นใหม่เนี่ยใน Xpander ทั้ง Xpander ธรรมดาและ Xpander Cross HEV เนี่ยเขาให้ระบบเบรกเนี่ยหน้าหลังเป็นดิสสี่ล้อมาแล้วก็ถือว่า feeling การเซตมาเนี่ยการตอบสนองของเบรกเหลือๆเหลือๆใช้คำนี้เหลือๆก็เรียกว่าถือว่าโอเคอะ ใช้งาน ง่าย และสำคัญเนี่ยอย่างพอวิ่งช้าๆ ออกตัวอะไรเงี้ย ระบบเทคโนโลยีของ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยของ Mitsu ทั้ง Xpander Xpander Cross เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเขา วางเทคโนโลยีระบบไฮบริดถ้าเราจะแบ่งประเภทง่ายๆก็คือ ในช่วงความเร็วต่ำถึงความเร็วกลางเนี่ยมอเตอร์คือตัวหลักที่ทำหน้าที่ในการส่งกำลังซึ่งทำให้เนี่ยเราออกตัวมอเตอร์เป็นตัวออกเพราะว่าเครื่องยนต์เขาจะถูกเซตเอาไว้ว่าให้ตอบสนองได้ในช่วงความเร็วกลางถึงสูงเพราะว่า ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยรอบของเครื่องยนต์เนี่ยมันคงจะไม่พอดีกับ ในความเร็วต่ำอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีชุดเกียร์ที่เป็นหลาย speed เขาใช้ เกียร์ที่เป็น single speed แบบสไตล์เดียวกับรถไฟฟ้าเนี่ยครับ ใช้การตัดต่อเนี่ยทำให้ช่วงรอบต้นเนี่ยมอเตอร์เป็นต้นกำลังแต่อย่าลืมครับ มอเตอร์เนี่ย ที่ส่งกำลังลงสู่ล้อคู่หน้าเนี่ยเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่มอเตอร์ที่มีขนาดมาก กำลังมากถึง116แรงม้าแรงบิด255นี่ก็ถือว่าถ้าเราเทียบเนี่ยในเครื่องเดิม แรงม้ามากนะแรงบิดก็ยิ่งสูงเลยเห็นได้ชัดเพราะแรงบิดเกิน20เกิน200นิวตันเมตรหรือ20กิโลกรัมเมตรขึ้นเนี่ยถือว่าสูงสำหรับรถในพิกัดขนาดนี้ และยิ่งด้วยคุณสมบัติของมอเตอร์ แตะคันเร่งปุ๊บเนี่ยมอเตอร์เริ่มหมุนเนี่ยแรงบิดคือ peak สูงสุดเลย255นิวตันเนี่ยพร้อมให้ใช้ทันทีและถ้าเกิดในช่วงกลางมอเตอร์อาจจะเขาว่า ข้อจำกัดของมอเตอร์เนี่ยมันจะมีช่วงรอบการทำงานอยู่ในช่วงรอบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะ เขาเรียกอะไรอาจจะกำลังรู้สึก drop ลงในช่วงความเร็วสูงๆแต่อย่าลืมครับด้วยเทคโนโลยีนี้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร MIVEC ที่ใช้อยู่เนี่ยอีก 95 แรงม้า ช่วงต้นปั่นไฟแต่ เลยมา ช่วงกลางเป็นช่วงที่ให้กำลังละใช้กำลังช่วยกับมอเตอร์ก็ทำให้แรงม้าของตัวรถอ่ะก็มีมากขึ้นนะแต่โอเคละเครื่องยนต์สันดาปกับมอเตอร์อาจจะไม่สามารถบวก เป็น1บวก1เป็น2เลยเงี้ยคงไม่ได้ก็มีส่วนสัดส่วนหารแต่ก็โดยรวมแล้วเครื่องยนต์ 95 แรงม้า แรงบิดอีก 135 นิวตันบวกกับ 116 แรงม้าของมอเตอร์และแรงบิด 255 นิวตันเนี่ยก็เรียกว่ามากๆเหลือสำหรับรถ MPV ไซส์ B segment ที่มี 7 ที่นั่งเนี่ย รองรับสบายๆต้องบอกอย่างนั้น ทำให้ อัตราเร่งเนี่ยอย่างผมขับเนี่ยผมลอยๆที่ความเร็ว60ดูนะ3 2 1ไปลองกดเนี่ยมันก็เรียกว่าดึงนุ่มๆอ่ะแต่ดึง จังหวะที่กดไปอ่ะมันจะมี delay นิดนึงแต่สังเกตครับมันดึงแล้วเนี่ยขึ้นร้อยสบายๆเลยคือดึงแบบต่อเนื่องอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าว่าดึงแบบต่อเนื่องไม่ได้รู้สึกว่าหนักมากนักแต่ดึงแบบนุ่มๆแล้วไปเรื่อยๆยาวๆนี่ขนาดวิ่งอยู่ที่ความเร็ว60นะฮะก็เรียกว่าเนี่ยให้เห็นเร็วในการทำงานและไฮไลท์ที่เด่นก็คือในการทำงานของเจ้า ระบบไฮบริดเนี่ยเมื่อกี้ก็ถามมา แบตเตอรี่ขนาด 1.1 กิโลวัตต์อาวอยู่เนี่ยครับระหว่างเบาะนั่ง ข้างหน้าเนี่ยใต้พื้นเบาะระหว่างเบาะขวากับเบาะซ้ายเนี่ยเจ้าแบตเตอรี่ไซส์ถือว่าค่อนข้างใหญ่อะถ้าเทียบในพิกัดของรถไฮบริดเนี่ยก็ถือว่าใหญ่นะเราบอกแบต 1.1 กิโลวัตต์เนี่ย ซึ่งสามารถเลือกโหมดในการทำงานนอกจากโหมด auto แล้วเนี่ย normal mode เนี่ยคุณสามารถเลือก charge mode ได้คุณสามารถมาเลือก driving mode เนี่ยครับสามารถเลือกโหมดต่างๆได้เนี่ยถ้าคุณจะชาร์จเนี่ยคุณโยกขึ้นนะ ไปชาร์จเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยเรียกเติมพลังงานถ้านับปริมาณแบตเตอรี่ที่มีบนมาตรวัดเนี่ยมี5ก้อนเนี่ยถ้าคุณชาร์จโหมดเนี่ยคุณจะชาร์จได้เต็ม5ก้อนแต่ถ้าปกติคุณอยู่ในโหมด normal mode เนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่ถึง5จะอยู่ประมาณ4บ้าง3อะไรก็อาจมาใช้สลับกันไปเพราะว่าไม่จำเป็นต้องบริหารแบตให้เต็มแต่ถ้าคุณเลือกชาร์จโหมดเนี่ยเครื่องยนต์จะพยายามติดตลอดเวลาและทำการชาร์จและเมื่อกี้ก็ถามข้อมูลว่า ในกรณีที่ชาร์จโหมดเนี่ยทำงานได้สูงสุดและดีที่สุดเนี่ยกลายเป็นตอนจอดนะครับ ถ้าคุณจอดรถเนี่ยเขาขอ3นาทีเท่านั้น หมายความว่าแบตจาก1ก้อน1ขีดนะฮะขึ้นมาสู่5ขีดเต็ม full เนี่ยขอ3นาที ในขณะที่จอดเนี่ยรถ3ทีรถจะติดเครื่องมาจนชาร์จเสร็จครบปุ๊บแล้วเครื่องก็จะดับก็คือเนี่ยไฟเต็มแล้วซึ่งหมายความว่าอะไรเวลาที่ไฟเต็มถ้าคุณปรับโหมดอีก ลงมาสู่ EV โหมด คือบังคับให้รถใช้ระบบพลังงาน EV หมายความว่า ถ้าโดยการจอดจอดแบบรอรับผู้โดยสารรอรับคุณลูกเรียนอยู่เนี่ยเลิกเรียนรอจอดรอเนี่ยถ้าในโหมด EV หลังจากที่เราชาร์จแบต5ก้อนเนี่ย5ขีดเต็มเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะใช้พลังงานในเรื่องของระบบปรับอากาศได้ถึงประมาณ 15 ถึง 30 นาทีแล้วแต่และสภาพอากาศอะไรโดยรวมก็หมายความว่าเนี่ยแหละคุณสมบัติที่ผมชอบของรถ EV อ่ะคือคุณสามารถจอดรถไฮบริดรถ EV คุณสามารถจอด แอร์เย็นๆไม่ทำลายมลภาวะแต่โอเคแหละรถไฮบริดเครื่องมันต้องติดบ้างในบางจังหวะแต่ก็บอกเลยนะว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณชาร์จแบตแล้วคุณได้อยู่ได้30นาทีก็ถือว่า เยอะนะและหมายความว่า30นาทีเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมาใหม่ เราเข้าชาร์จโหมด3นาทีก็เต็ม เดิน warm 3นาทีก็เต็มละ นี่ถือว่าเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของเครื่องไฮบริดที่อยู่ใน Xpander Xpander Cross HEV เนี่ย นี่คุณสมบัติที่ชอบอะที่ชอบต้องบอกอย่างนั้น แล้วก็ลองถามว่า ถ้าไฟมีเต็ม5ก้อนแล้วเราวิ่ง EV โหมดเนี่ยได้ประมาณระยะทางเท่าไหร่ก็เมื่อกี้ก็เขาบอกว่า จากที่เมื่อกี้สอบถามทางวิศวกรซึ่งบอกวันนี้วันเราอาจจะไม่ได้ลองเป๊ะๆนะครับด้วย ระยะทางด้วย สไตล์ one day trip ที่มีผู้สื่อข่าวท่านอื่นมาด้วยเนี่ยเราไม่ได้ลองกับคนเดียวเนี่ย ก็เขาก็บอกว่าตัวเลขของการขับในโหมด EV เนี่ยถ้าไฟเต็มก็จะอยู่ประมาณ 3-5 กิโลเมตร ต่อไฟเต็มร้อยนะจะอยู่ประมาณนั้น แล้วก็ความเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเดินคันเร่งแหละความเร็วก็เรียกว่าทำได้ตั้งแต่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เขาบอกว่าบางครั้งอาจจะถึง120ด้วยซ้ำต้องบอกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับณช่วงนั้นความเร็วและปริมาณไฟที่มีอยู่แล้วก็ สไตล์การกดคันเร่งวันนี้สำคัญเพราะว่าสไตล์การกดคันเร่งมีผลต่อ การที่ระบบจะ on เครื่องยนต์ขึ้นมามากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างปกติคุณอยู่ EV โหมดเนี่ยครับคุณกดคันเร่งเกินกว่า 50% รถเขาจะเข้าใจว่าคุณต้องการอัตราเร่งแซงเขาก็จะ on เครื่องมาเพื่อจะสร้างกระแสไฟหรือ ช่วยกำลังแล้วแต่ความเร็วในช่วงนั้นอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องที่จากการที่พูดคุยข้อมูลเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมมองว่าเนี่ยเบาๆเนี่ยไหลออกจากยูเทิร์นไป20 กว่าก็เนี่ยนี่ EV นะครับเครื่องไม่ติด เครื่องไม่ติดก็ขับเป็นรถ EV ด้วยอย่างที่บอกแล้วกำลังมอเตอร์ 116 แรงม้า แรงบิด 255 นิวตันเนี่ย เหลือๆ เรียกว่าคุณสมบัติหลักๆของรถกลุ่มนี้ โดยเฉพาะเจ้า Xpander Xpander Cross HEV ใหม่เนี่ยไฮไลท์น่าจะเป็นเรื่องโหมดของการใช้งาน การบริหารพลังงานการส่งกำลังการขับขี่ในเมือง และนอกเมืองบ้าง แต่ในเมืองเนี่ยรถกลุ่มไฮบริดจะได้เปรียบนะในตรงนี้ อ่ะนี่แหละครับเป็นบททดสอบ วันนี้ก็ลองใช้งานกันระดับหนึ่งละ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองครับ รอให้รถพร้อมปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวเอามาลอง test กันอีกทีว่ามันวิ่งจากที่เขา confirm มาเนี่ยวิ่งจริงเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราใช้อย่างในสไตล์ของผมเองรวมไปถึงอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะเดี๋ยวมารายงานนะคุณผู้ชมอีกที แล้วก็เดี๋ยวพาพี่หลามมาลองขับว่าพี่หลามชอบไหมกับเทคโนโลยีรถไฮบริดหรือ XEV ของ Mitsubishi ทั้งในXpander แล้วก็ Xpander Cross HEV ใหม่เนี่ย พี่หลามจะชอบไหมพี่หลามยังไม่เคยลอง แล้วผมเนี่ยลองสองรอบแล้ว เดี๋ยวไว้พาพี่หลามลองดีกว่า เดี๋ยวรอรถพร้อมก่อนครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับว่าเดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่แอบขโมยรถมาจากเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆรอนานเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับกรุงเทพอีกนะ ตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมก็เดี๋ยวนี้รถติดเกือบทั่วแหละ ฉะนั้นแล้วรถคันไหนที่เขาเรียกบริหารพลังงานได้ดี โดยเฉพาะเนี่ยจอดติดแล้วรักโลกแล้วเนี่ยแอร์เย็นฟิล์มไม่มีแต่แอร์เย็น เพราะว่าเทคโนโลยีต้องบอกว่าเขาใส่คอมเพรสเซอร์แอร์ลูกที่ถือว่ากำลังเยอะ แล้วให้ประสิทธิภาพที่ดีกับตู้แอร์2โซนคือตู้หน้าและตู้บนเนี่ยห้องโดยสารทั้งห้องโดยสารทั้งที่ไม่มีฟิล์มเนี่ยเย็นสบายเนี่ยกลางวันตอนนี้ 35 องศาของเวลาประมาณเกือบเกือบบ่าย 3แล้ว ขอตัวไปก่อนครับ เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวเข้ากรุงเทพก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ฝากครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาแล้ว สวัสดีครับ